ใส่สิ
พี่อันดูยังไงคะว่าไม่ให้มันชื้นค่ะลองลอง
อ๋อค่ะเราจะกำค่ะ เราต้องกำแล้วไม่ให้น้ำมันออกไหลจากมือมันแล้วก็มันไม่แตกให้มันอยู่เป็น
อืม
กลับเป็นก้อนได้
อืม
นี่น้ำมันเยอะเกินด้วยนะคะอืม
อืม มีก็มีอินทรีย์วัตถุก็มีหยวกกล้วยมี
ใช่ มีหยวกกล้วยมี เออใส่แหน
แหน
แล้วก็ก็ใส่ใบไม้
ค่ะ
นี่ไงหยวกกล้วยใส่ไปด้วยก่อนลูกคลุกไปด้วยเลย
อืม
นี่จะได้กำเดี๋ยวก่อนใส่ลองใส่หยวกกล้วยไปก่อนนะว่ามันจะนั่นไหม
อืม
นี่น้องก็ตัดเองนะเนี่ย
อืม
อ่ะใส่อีกดิใส่อีกใส่ดิน ก็จะร่อนดินเลย
อืม
อ่า นี่ปลูกง่ายๆใช่ไหม
อืม
อ่ะ บุญธันวาหนูจะปลูกต้นนี้ใช่ไหม อ่ะทำเลยอ่ะช่วยกัน ทำไมอ่ะ เพราะอะไรถึงไม่ทำเนี่ยทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะคะ เพราะอะไรเอ่ย มันเหม็น เสร็จแล้วล่ะลูกเสร็จแล้วก็อย่ามาเตรียมโกยดินเนี่ยแล้ว อู้อู้อู้ ถ้าเราจับต้นไม้แบบนี้นะลูกน้ำ มันจะช้ำเจ็บแล้วก็จับโอ้เพราะมันเหม็นว่าเปื้อนเหรอ
อืม
โอ้จริงจังฉี่ตัวเองอยู่โอ้
อืม
โอ้
เหม็นนะ
อ่ะวิธีการปลูกทำไงก่อนคะ
ขุดหลุม
ไม่นี่ไม่เรามีหลุมแล้วใช่ไหมอ่ะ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 ทำหลุมยัง อ่าหลุมขนาดไหนที่หนูจะปลูกลงไป โอเค เดี๋ยวนั้นต้องบีบอืม อ่าดูอ่ะแล้วทำไง เอาจะเอาต้นนี้ออกต้องทำไง จับแล้วก็ทำไงอีกวิธีการทำ
หนูทำไม่เป็นเดี๋ยวต้นไม้ตายหมด
นี่ ไม่ตายนี่นี่นี่จับคว่ำแบบนี้ใช่ไหมเอ๊ะอ่ะลองดิจับคว่ำแบบนี้เลยอ่ะ
ก็ดับเดี๋ยวหนูขอ
เราก็ไม่ไหวกลัวต้นไม้ตาย อ่ะลองไม่ลองไม่รู้เราจะปลูกเป็นเหรอ
ก็ล้างให้หน่อย
เอาป้าลองหน่อยอ่ะงั้นช่วยกันอ่ะอ่ะอ่ะจับพยุง อ่ะจับพยุงอ่ะอ่ะอ่ะป้าลองแล้วอ่ะจับ
เย้
เดี๋ยวจับจับเออรู้รู้รู้อุ้มอุ้มอุ้มโอ้เก่งมากเออกบดินไหม ดินไม่พอก็กบตรงไหน เออ กบไหนนั่นแหน่เยอะ โอเค เนี่ยดินเรามีเหลือเยอะคุกไว้ สวยงามนะอย่าลืมมาเขียนป้ายบอกนี่คือต้นอะไรคะ
ยังไม่รู้เลยเป็นอะไร
หญ้ามันขึ้นจะไม่ให้เกิดหญ้าทำได้คุมด้วยอะไรดี
ไอ้ไม้
คุมอะไรดับหญ้าอีก ที่อาจารย์อาจารย์หมอพาอาจารย์หมอพาทำใช้อะไรคุมยาฆ่าหญ้าใช้อะไร
ดิน พลาสติก
อืม อ่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นอินทรีย์วัตถุที่จะใช้ในการปรุงดินนะคะ ก็จะมีต้นกล้วยนะคะที่ เห็นนะคะ แล้วก็มาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อให้ย่อยสลายได้ง่ายนะคะ ที่ภูผาฟ้าน้ำเราก็มีนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะแหนแดงค่ะแหนแดงเยอะมากนะคะ อืม ที่ภูผาฟ้าน้ำเราก็ใช้แหนแดงเยอะมากเลยนะคะ อ้าวน้องฟ้าเวลาปรุงดินทำยังไงบ้างลูก
อืมใส่ ขุดดินก่อนค่ะ แล้วก็ใส่อินทรีย์วัตถุลงไป แล้วก็ใส่ ดินดีเข้าไปค่ะ แล้วก็คลุกดินกับอินทรีย์วัตถุให้เข้ากันค่ะ แล้วก็รดด้วยน้ำปัสสาวะค่ะ แล้วก็เอาก้าลงปลูกได้เลยค่ะ
อืม
หล่อน้ำไหมอ่ะ
นี่แล้วก็ใส่แหนแดงนะคะ ในการปรุงดินนะคะ
จะน้ำหล่อตรงไหน
ต้นกล้วยสับแหนแดงแล้วก็ดินนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็เอาดินที่เราปรุงไว้มาแล้วนะคะ นี่นี่อินทรีย์วัตถุคลุกดินนะคะมาแล้วค่ะ อ่า ขุดหลุมเตรียมลงปลูกนะคะ
อืม แต่งหรือยังแต่งยังให้ครบสองแถวยัง
อืม ปลูกก็เอา ต้นไชเท้าจุ่มน้ำปัสสาวะก่อนนะคะ เพื่อให้ได้สารอาหารนะคะ แล้วก็ เอาลงปลูกในแปลงที่เราเตรียมไว้ค่ะ เราปรุงดินเรียบร้อยนะคะ ที่ใส่ทั้งแหนแดงทั้งกล้วยสับนะคะ เพื่อให้มีธาตุอาหารในดินนะคะ พืชก็จะได้มีอาหารนะคะ การปลูกผักแบบนี้ไม่ง่ายไม่ยากเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ ลองทำได้ที่บ้านนะคะ บำรุงดินนะคะ เคล็ดลับคือใส่อินทรีย์วัตถุเยอะๆนะคะ